รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาถึงช่วงนี้นะคะกับของดีบ้านฉันค่ะ วันนี้นะคะน้องชัยนะอูมาจะนำคุณผู้ชมลงพื้นที่ค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยฤดูกาลนี้นะคะคุณผู้ชมคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เรามีผลผลิตทางการเกษตรเยอะมาก โดยเฉพาะทุเรียน ทุเรียนที่นี่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญผลผลิตที่นี่เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้น้องชัยนะจะนำคุณผู้ชมลงไปที่สวนทุเรียนนะคะสวนทุเรียนที่นี่จะมีความพิเศษอย่างไรเป็นของดีอย่างไร ตามน้องชัยนะไปได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นฤดูกาลทุเรียนที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีผลผลิตออกมาเยอะแยะเลยนะคะเราเองก็ต้องไม่พลาดค่ะที่จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศนะคะในการเก็บทุเรียนซึ่งตอนนี้ชนะอยู่ที่บ้านบูเก๊ะค่ะอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสวันนี้มาลุยสวนเลยนะขึ้นเขามาเพื่อมาช่วยชาวบ้านในพื้นที่เก็บทุเรียนกันค่ะวิธีการเก็บของเขาก็คือขึ้นมาบนเขาเก็บแบบนี้แล้วก็โยนลงไปแบบนี้เลยค่ะ
ทุเรียนบ้านหรือทุเรียนพื้นเมืองจะมีขนาดที่เล็กกว่าทุเรียนพันธุ์ ลักษณะผลค่อนข้างกลมมีทั้งหนามสั้นและยาวเนื้อน้อย มีผลผลิตอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี โดยผลแก่จะสุกคาต้นจะหล่นลงมาเองบนพื้นดิน ไม่นิยมขายผลสด ส่วนใหญ่มักนำไปทำทุเรียนกวนไว้ทาน หรือไว้ขายตลอดทั้งปี เช่นเดียวกับชาวบ้านบ้านบูกิตตำบลบูกิตอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส ชาวบ้านที่นี่นอกจากจะทำสวนยางพาราแล้วอาชีพเสริมคือปลูกทุเรียน ซึ่งส่วนใหญ่จะปลูกบนเขา เมื่อทุเรียนแก่จัดหล่นจากต้นเอง เมื่อถึงฤดูกาลทุเรียนชาวบ้านที่นี่จะพากันขึ้นเขาเพื่อไปเก็บทุเรียนที่หล่นจากต้น ขนหาบลงมาจากเขา โดยจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อจนกว่าจะหมดสิ้นฤดูกาลทุเรียน
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราดูเขาเก็บทุเรียนแล้วนะคะ มาถึงที่จะไม่ชิมก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะไหนๆก็เนี่ยค่ะ ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะถอดแมสแล้วก็เพื่อชิมรสชาติทุเรียนบ้านของบ้านบูเกะแห่งนี้กันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงขออนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นทุเรียนบ้านเลยนะคะ ในพื้นที่ของอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะ อือหือ อันนี้เพิ่งเขาบอกว่าหล่นมาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนะคะ ตอนเช้า อร่อยค่ะ
คือทุเรียนตรงนี้มันมีเนื้อสีเหลืองเนื้อสีขาวแล้วก็มันมีลูกผสมด้วยไงคะคือมันมีผสมหมอนชะนีก้านยาวเราก็มีแล้วก็เนื้อมันโอเคเนื้อสีเหลืองแล้วก็มัน คือยังไงอ่ะคือลูกนึงอ่ะคือข้างในคือที่ทุเรียนที่อื่นอ่ะมันจะเห็นคือมันจะเห็นเม็ดแต่ตรงเนี้ยเนื้อมันจะคุมเม็ดหมดเลยโอเคมันดีแล้วก็ เรามารับทุกวันคือประมาณสี่ร้อยหรือห้าร้อยโลคือเราไปส่งออกเราไปส่งได้คือเราไปส่งต่อจากแม่ค้าอีกเจ้าหนึ่งคือเขาก็รับทุกวัน คือเขาบอกว่าโอเคคือเขาไปรับที่อื่นคือเนื้อมันมันไม่ค่อยดีเหมือนที่นี่คือคือที่นี่คือถ้าบอกว่าทุเรียนที่เนี่ยคนเขาก็รู้จักหมดเพราะว่าเนื้อมันโอเคเลยค่ะ
นอกจากขายส่งไปยังพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อถึงสวนแล้ว ส่วนที่เหลือชาวบ้านจะนำทุเรียนไปแปรรูปเพิ่มมูลค่าเป็นทุเรียนกวน ซึ่งสามารถกวนได้ทั้งปี เนื่องจากมีการเก็บเนื้อทุเรียนไว้ในห้องเย็นที่สามารถเก็บเนื้อทุเรียนไว้แปรรูปตลอดทั้งปี สามารถเพิ่มมูลค่าจากทุเรียนบ้าน เป็นทุเรียนกวนคุณภาพ ภายใต้การดูแลโดย นายฟรกร ดอนิแมคนรุ่นใหม่ ที่ต่อยอดผลผลิตในชุมชน สร้างมูลค่าสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน ในนามวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทุเรียนกวนบังเลาะ
การที่ตั้งเป็นเป็นวิสาหกิจชุมชนนี่คือเราได้อะไรแล้วก็ชาวบ้านได้อะไรคือเราอ่ะจะได้จะได้มี มีมีงานชาวบ้านก็มีงานนะครับผมแต่ว่าคือมันดีอย่างก็คือว่าถ้าหากว่าเราตั้งเป็นวิสาหกิจอยู่แล้วอ่ะ มันมีการรับซื้อรับซื้อก็คือรับซื้อมาจากชาวบ้านอ่าแล้วก็รับซื้อนี่หมายถึง เราจะรับซื้อในในช่วงฤดูกาลนะตลอดเลยจนตั้งแต่เริ่มนะตั้งแต่เริ่มจนถึงนะจนถึงจบอ่ะแล้วก็อ่าใครมีงานทำก็คือชาวบ้านเหมือนกันอย่างเช่นตามตามที่ภาพดูก็คือชาวบ้านจะมีงานทำครับผมแพลตฟอร์มในการรับซื้อในการติดต่อก็จะมีช่องทาง ไลน์ ไลน์ แอด อ่า Facebook Lazada และก็ Shopee ครับผม อ่าถ้าหากเป็น Facebook ก็หลักๆส่วนใหญ่เขาจะเชื่อมต่อจะมีแฟนเพจด้วยจะมีเว็บเว็บไซต์เว็บไซต์ด้วยครับผมเว็บไซต์คือชื่อว่า Durian Cake Abang Lah อ่าส่วนเป็น Lazada ก็ Durian Cake Abang Lah เหมือนกัน Shopee ก็ทุเรียนกวนบังเลาะอ่าถ้าอ่า Facebook ก็ทุเรียนกวนบังเลาะผลิตและส่งประมาณนั้นนะผม
แม้จะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านแต่เรื่องรสชาติคุณภาพได้รับการยอมรับและการันตีจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อถึงสวน ภาพบรรยากาศแบบนี้จะมีให้เห็นทุกปีเมื่อถึงฤดูกาลทุเรียน เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านบ้านบูกิตจะมีความสุขเป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่สามารถสร้างรายได้แก่ชาวบ้านได้เป็นอย่างดี สังเกตได้จากรอยยิ้มของชาวบ้าน ถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่น่าอยู่และมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
ทุเรียนกวนบังเลาะครับผมกลิ่นหอมหวานลองแล้วติดใจนะครับ